สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเราสองคนพี่น้องอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แทน
โอ้วิวสวยยัง
<laughs> อยู่ไหนกันเอ่ย วันนี้อยู่บนภูเขานะคะอยู่บน
ใช่
สวนแตงไทยแล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็ถั่วฝักยาวอยู่ฝั่งนี้นะคะ วันนี้คือ เราจะพามาดูวิวสวยๆบนภูเขานะคะ หลังจากที่ไปทำบุญมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยพามาดู พืชผักผลไม้สวนครัว แบบ อยู่อย่างพอเพียงนะคะ กินอย่างพอดีนะคะ <laughs> ก็ปลูกเองกินเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็วันนี้จะมาเก็บถั่วฝักยาว แล้วก็มาเก็บ แตงไทยนะคะ
ใช่
คือว่าข่าวดีแตงไทยสุกแล้วค่ะ คุณพ่อไปโฆษณาเนาะ
ใช่
ไปโฆษณาอย่างดีเลยว่า แตงไทยสุกแล้วไม่ไปดูหรอไม่ไปถ่ายหรอคุณพ่อให้มาถ่ายนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายแตงไทยแล้วก็ถั่วฝักยาวถั่วลิสงนะคะ มาถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะคะ ก็คุณพ่อบอกว่า ก็ปีที่แล้วเนาะปลูกอะไรก็ไล่ตังนะคะไม่ได้แพงก็ได้ถูกนะคะได้นิดเดียวนะคะ
ใช่
ไม่ได้เยอะก็ได้นิดเดียวนะคะ แต่ปีนี้คือไม่ได้ตังนะคะ ปลูกแตงไทยก็ไม่ได้ตังปลูกถั่วฝักยาวก็ไม่ได้ตังนะคะ
ใช่
ก็คือ เก็บไปกินบ้าง แล้วก็เอาไป แบ่งพี่น้องในหมู่บ้านบ้างนะคะ ก็ขายได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงโควิดระบาดมากที่เชียงตุงนะคะ
ใช่
เขาก็เลยปิดตลาดทุกตลาดเลยนะคะ เป็นเวลาเป็น10
10 วันกว่ามั้ง
วันกว่านะคะ แล้วก็คือที่เราปลูกนี่ก็เอาไปขายไหนไม่ได้นะคะ ส่งออกทางไหนก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องกินเองนะคะ ปลูกเองกินเองนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาดูแตงไทยนะคะ ก็แตงไทยสุกแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวาน ผู้ใหญ่บ้านเขาเนาะ
ใช่
เขามีใบอะไร
แบบว่าไวยังไงจะเข้าเวียงต้องมีไว
ใช่ต้องมีใบด้วยนะมีแบบเหมือนเป็นบัตรอะถ้าไม่มีบัตรอันนั้นก็คือเข้าตลาดไม่ได้เข้าเบียงไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่
เมื่อวานเขาเพิ่งเอามาแจกใหม่ๆสดๆนะคะ ก็เลยถ้าเขาเปิดตลาดมาต้องมีใบอันนั้นถึงจะเข้าตลาดได้นะคะ ตอนนี้คือตลาดหลวงเชียงตุงตลาดกัดฟ้าตลาดที่ไหนเขาปิดหมดแล้วนะคะ คือเข้าเวียงออกเวียงก็ไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะ ก็ต้อง รักษาเนื้อรักษาตัวของใครของมันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นหวัดค่ะ หลังจากที่ฝนตกมา10 กว่าวันเนาะใช่
ใช่
แล้วก็แดดเพิ่งออกเมื่อวานกับวันนี้2 วันเองนะคะ วันนี้ก็คืออากาศร้อนสุดๆนะคะ เป็นเวลา8 โมงเองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บนภูเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเก็บอะไร
เก็บโท
<laughs> พูดไม่ถูกแล้วนะ
เก็บโทเลย
เก็บถั่วฝักยาวแล้วก็เก็บแตงไทยด้วยตอนนี้เรามากับคุณพ่อเราขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะก็เอาไว้ข้างล่างนะคะแล้วก็ขึ้นมาเหนื่อยมากเมื่อกี้
<laughs> ร้อนด้วย
ก็มากับคุณพ่อแล้วก็น้องเสียงยอดน้องคำตุ้ยมากัน3คนนะคะคุณแม่ไม่มาคุณแม่เอาหลานนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะพูดเยอะไม่ดี
<laughs> เยอะแล้ว
ไปเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เรามาพักหายเหนื่อยเสร็จแล้วก็จะไปเก็บถั่วฝักยาวนะคะ น้องเสียงยอดนำหน้าไปแล้ว อันนี้เป็นถั่วที่เขาเอาไปผัดนะคะ มีไหนอะถั่วฝักยาว
ไม่ต้องนึกอะ
หาอะไรอะ
หาถั่ว
หาถั่วเนาะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หันหน้ามาหน่อยสิ ร้อนไม่ร้อน <laughs> ดูเลยอะสิ
ร้อนมาก
ไปเลย ตอนนี้คุณพ่อเก็บแตงไทยนะคะเราสองคนจะเก็บถั่วผักยาวนะคะ
ถั่วผักยาวถั่วผักสั้น
อันนี้ถั่วที่เข้าไปผัดถั่วผักยาวมีทางไหนไม่รู้อะ จะมีข้างบนมั้งเนาะ
น่าจะยังไม่รู้
เราก็ไม่เคยมาเพราะว่าวันนี้คุณแม่ไม่มาให้เรามาก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ออกมาสิ
อะไรจะขนาดนี้
อ๋อถั่วผักยาวมีข้างบน สวยมากอะ ถั่วผักยาวมีข้างบนนั่นอะดูดิ สวยมากเลย เยอะมากด้วย
สวยงาม
โถนิ่มป้อมี
มันต้นน้อยตัวนี้
ไหนเป็นไง นี่นะคะ ถั่วที่เอาไปผัด
แบบนี้
ใช่
หน้าตา
หน้า
<laughs> น่ากิน
ตาคนเอาแบบนี้
หน้าตาน่ากินนี่ <laughs> ถั่วนะคะถั่ว
ถั่วค่ะ นี่นะคะตอนนี้ก็คือน้องเสียงยอดเก็บถั่วอยู่นะคะตอนนี้เราจะไปดูคุณพ่อเก็บแตงไทยนะคะอันนี้เป็นมันอะไรนะเขาเรียกอะ ไม่แน่ใจ ที่นี่เขาเรียกมันกินโหนะคะที่มันเป็นลูกสีขาวๆไว้อะ มันนะคะ ไปดูคุณพ่อกันค่ะ ดูดิวันนั้นเรามายังไม่เป็นขนาดนี้เลยนะอันไหนเป็นแตงอันไหนเป็นหญ้าไม่รู้เลยเนี่ย แตงไปไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย คุณพ่อหาแตงอยู่นะคะ เนี่ย แตงไทย มีไหนอะยังทันเนาะ
6 18 11 12
หน่วยมันอะ
3
นี่นะคะ
3
แตงไทยนะคะ คุณพ่อกำลังหาลูกที่มันสุกอยู่ มันป้อนหน่วยกับฮื้อเนาะ มีกับเครื่องเนี่ยเนาะ นี่นะคะ แตงไทยแตงไทย
คือมัน
ให้ชื่อเด้เมื่อคู่มันไม่เห็น ถ้าไม่ดูดีๆไม่เห็นนะคะเพราะว่าใบมันเยอะมากเยอะกว่าลูกมันอีก
สุกแตก
นี่นะคะ สุกแล้ว
ไหนไหน พื้นนี้ที่จะได้งาม
นี่นะคะถ้ามันสุกแล้วเราไม่เห็นมันก็จะแตกแบบนี้นะคะ อันนี้คือมันสุกแล้วนะคะ คุณพ่อก็หาต่อไปค่ะ เราไม่เห็นนะคะ
หันกันเลย
นี่นะคะตอนนี้เราก็เด็ดได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เข้าครึ่งหนึ่งเลยอีกครึ่งหนึ่งตอนนี้คือร้อนมากๆร้อนฝุดๆเลยค่ะเดี๋ยวไปเล็ดต่อนะคะจะได้กลับบ้านไม่ไหวแล้ว ถั่วผักยาวนะคะใครอยากกินสั่งได้นะคะส่งถึงที่ค่ะช่วงนี้มันไม่มีใครเอา <laughs> ส่งถึงที่
ที่เคยเข้าเอาช่างมันนะโถปะ
โอ้
<laughs> ยกนิ้วใช่ไหม ทางไหนจังมาเอาเนาะ
บูทเขาว่าอันเดียว
เอาเนาะ
นี่นะคะ สวยงาม
เหมือนเจ้าของมัน
ไม่สิเราสวยกว่า
แน่
<laughs> ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ธรรมดา
ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ยชมแล้ว
อย่าเขินเกินไปละ
ทำตัวไม่ถูกแล้ว งั้นเดี๋ยวเราสองคนพี่น้องขอตัวไปเก็บถั่วกันนะคะตอนนี้คืออากาศมันเริ่มไม่ค่อยร้อน <laughs> ไม่ร้อนเลยนะคะ
ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนสักนิดเดียว
ค่ะเดี๋ยวไปเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ
ข้างหู
เยอะไหม
เยอะมาก
ได้เยอะไหมน้องแสงยอดตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะคะเดินนิดเดียวคือดีใจมาก <laughs> ดีใจอะไรไม่รู้แหละมันร้อนมากนะคะ รีบๆเก็บรีบๆกลับ เยอะไหม
ได้เยอะอยู่ แค่นี้ <laughs> เอาไปไว้แล้ว
เมื่อกี้เอาไปไว้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะร้อนอะไรขนาดนี้นะคะพอฝนตกก็ตกอะไรก็ไม่รู้ตกแบบ ตกหนักเลย ตั้ง10 กว่าวัน พอแดดออกก็ร้อนจัดเลย
จัดเต็มเลย มันจัดเต็ม มดตก
ดูหน้าคนร้อนหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไง
ไม่อยากจะยิ้มเลย
ไม่อยากจะยิ้มเลย อันนี้มันจะเป็นโถที่เป็นถุงเนาะ
ใช่
ที่มันเป็นซองอะ่ะ เป็นซอง ที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นถุงนะคะที่เมืองไทยน่าจะเรียกว่าเป็นซองนะคะที่เราเอามาปลูกนี่คือมันเป็นซองนะคะ แต่คือว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นซองนะคะมันยังไม่ใหญ่มันเป็นสีม่วงนะคะมันเป็น ถั่วของพี่น้องอาขาเนาะ ใช่อันนี้เป็นถั่วของพี่น้องอาขานะคะมันจะออกสีม่วงๆนะคะ แต่อันนี้นี่คือ มันเป็นถุงมันเป็นของจีนนะเนาะ
ใช่
เขาผลิตมาทางจีนนะ อันนี้นะคะ ถั่วผักยาว เอาหายไปไหนแล้วน้องแสงยอด น้องแสงยอดหายค่ะ
พักผ่อน
พักผ่อน
ร้อน
กลับไปฟักก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็เก็บถั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกองมาเริ่มใหญ่มากเลยเยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหนหมดนะคะ ก็เอาไปแบ่งพี่น้องในหมู่บ้านนิดๆหน่อยๆ แล้วก็คุณแม่สั่งมาว่า เดี๋ยวเอากลับไปมัด แล้วก็เอาไปขายตามหมู่บ้านนะคะเผื่อเขาไม่มีเขาอาจจะซื้อนะคะ ตามหมู่บ้านแบบหมู่บ้านเหนือรอเหนือบ้านตงล่องตองกัดฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะเอาไปตลาดก็ตลาดปิดหมดนะคะ เขาไม่รับซื้อแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเอาไปขายตามหมู่บ้านอื่น ๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไล่ถั่วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ร้อนไหม
ร้อนมาก <laughs> มากมากเลย
ขนาดไหน <laughs> พูดเป็นคำเดียวน้องเสียงยอดพูดเป็นคำเดียวว่าร้อนมากแค่นี้แหละ
ไม่ไหว ร้อนร้อนมาก ใช่
<laughs> ตอนนี้ก็คุณพ่อเก็บแตงไทย
ดูสิ
ลูกใหญ่เริ่มเลย เนี่ย
เดี๋ยวไปเริ่มเหรอ
แตงไทยสุกแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจอยากไล่ถั่วหรืออยากไล่แตงไทยก็สั่งได้นะคะ
หอม
<laughs> เดี๋ยวจะส่งถึงที่เลย เพราะว่าไม่มีแม่ค้ามาเอานะคะ ปีนี้คือปลูกอะไรก็ย่ำแย่ไปหมดเลยนะคะ ก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี บ้านเมืองก็ไม่ดี โควิดก็ระบาดนะคะให้มันได้อย่างนี้สิเนาะ
มาพร้อมกัน
มาพร้อมกันหมดนะคะ ก็ปลูกกินเองนะคะ ก็ปลูกกินแต่ว่ามันปลูกเยอะเกินมันเหลือนะคะ ก็เลยจะเอาไปขายแต่ว่าเอาไปขายไหนไม่ได้ ตลาดเชียงตุงปิดหมดนะคะ ก็เลย แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกเยอะนะคะ สุกนิดเดียวแบบ
หอมมาก
ใช่ แตงไทย ไม่รู้ว่าที่ ตีเฮาห้อง
แต่งได้
แตงลายแตงลายที่ไทยน่าจะเรียกแตงไทยนะคะ
แต่ง
เท่าที่รู้มานะคะ ก็มีถั่วมีแตงไทย ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็
ยังมีอีก
พามาชมบรรยากาศ บนภูเขามาดูแตงไทย แล้วก็มา เก็บถั่วผักยาวนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถั่วก็ไล่ เยอะมาก
ได้เยอะ
<laughs> ใช่เยอะมากค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ขอตัวพักผ่อนก่อน <laughs> ตอนนี้คือร้อนมากนะคะ ก็แตงไทยก็ไม่ได้เยอะอะไร
ก็ซ้ำเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะกินลูกนี้
เนาะ
เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ
หอม น่าจะอร่อยแหละ
ใช่ ลูกนี้ก็น่าจะอร่อย เดี๋ยวขอตัวชิมนี่ก่อนนะคะ
ต้องจับจานถือไว้
นี่นะคะ ตอนนี้เราจะมาลองชิมแตงไทยดูนะคะ ว่าจะอร่อยนะคะ อร่อยไหมนะคะ พูดไม่ถูกแล้วเหนื่อยเกินนะคะ เป็นหวัดด้วยเสียงก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ พูดเยอะก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นคนพูดเยอะนะคะ
ไม่พูดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ขนาดไม่พูดยังขออภัย
อะไรครับเนี่ย
นี่นะคะ
น่ากินน่ากิน
เป็นสีเหลือง อันน่าจะอร่อย
หอม หอมหอม
ให้กินแบบนี้สิ น่าจะ
อุ้ย มาชิมก่อนนะ
ใช่ แมลงวัน น้ำก็ไม่อาบ เอาชิมเลย
ดีนะ ชิมเหรอ
ให้ชิม ให้น้องแทงยอดชิม เป็นไง
หอม มัน อร่อย หวาน
นี่นะคะแตงไทย ฝีมือคุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนปลูกนะคะธรรมชาตินะคะ เอาไว้ตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่อร่อยก็เอาไอ้น้ำตาลทรายมาอยู่นะ
มันก็อร่อยอยู่แหละ ใช่ไหม
มันไปเนาะ อร่อยดี หมดไปแล้วซึ่งน้องสัญญายังไม่หมด ถือ
ก็
นี่นะคะ น่ากิน กินแตงไทยด้วยกันไหมคะพี่พี่ FC ทุกท่าน
โอ้ เป็นยังไง
มันยังไม่ค่อยสุกเยอะนะคะมันสุกแค่ นิดเดียวเองเนาะ เหมือนที่น้องคำตุ้ยถ่ายดูเมื่อกี้เพราะว่าไวมันเยอะเกินนะคะ ไม่ได้มาดูแล
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จเป็นทางการกินเสร็จแล้ว ก็ขอพักผ่อนก่อนนะคะรอคุณพ่อหาแตงเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านพร้อมกันนะคะ
อะไร
ค่ะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะคุณพ่อไปหาแตงมา ไม่ได้นะคะมันยังไม่สุกเยอะนะคะตอนนี้เก็บถั่วใส่กระสอบจะกลับบ้านแล้วค่ะ น้องสัญญอด
ยก
โย
<laughs> หนัก
ไว้ที่ไหนนั่นนะ
มันหนักค่ะ
จะกลับบ้านแล้วค่ะนะแตงไทยก็ได้ประมาณ
บอกก็ถึง
2-3 ลูกเองนะคะ มีแต่ใบไม่มีลูก ได้ข้อสอบหนึ่งเลย
ยังใส่
เดี๋ยวไปขายตามหมู่บ้านอื่นๆนะคะ แตงอ๋อใช้น้ำมันค่ะ
หรือมันก็ได้ใส่ซองใส่ซาเขาจึงมันอะไรนะ
ใช้ทราบนะ
เอามีร้องมันก็มาโต เลี้ยวมันไม่อร่อย อร่อยอร่อย
เก็บข้าวเก็บของจะกลับบ้านแล้วค่ะ
โอ้ ใจแม่
อยู่อย่างพอเพียงนะ อยู่อย่างพอเพียง
ไม่พอก็ต้องพอค่ะ
นี่จะมาเมือง
มันไปใช่
กินเสียวนะในป้านะ
อืม
หวานเออนนกๆไว้เนาะ
มีนกก็แผ่นสักอย่างเนี้ยบ้านอ่ะ
โอ้อันนี้อร่อย
เอาแผ่นนั้นในบ้านเนี่ย
อันนี้อร่อยว่ะคุณพ่อบอก
โอ้นั่นบ้าน
แต่มันจำไว้ในหวานเด้อ
อันนี้แผ่นเนาะ แผ่นนี้เนาะ อ่อนตังอ่อนตัง
ป้อถั่วดินนั่นตัวปะ
ของใครของมัน
กินเลย
โชว์เลย
น่าอร่อย
อร่อยอร่อย
จังหวาน อร่อยมาก คุณพ่อพูดภาษาไทยได้ด้วย อร่อยมาก
ไม่ทันพ่อแล้ว
เธอนั่นแหละไม่ทันพ่อพูดก็ไม่พูด
ไม่พูดอะไรดีแล้ว
คุณพ่อยังพูดเลย
พูดแล้วผิด
พูดให้น้องพูดเหมือนคุณพ่อ
อร่อยอร่อยมากใช่ไหม อร่อยอร่อยมาก เขาพูดว่าอร่อยมาก
ไม่ได้แกล้งมานานแล้วนี่
กินแล้วเนอะไม่รอ
ต้องใช้น้ำตาล
อร่อยนะ
ขนาดไหน
มันธรรมชาติ
มากมาก
เนี่ยทำแบบตกใจหน่อยสิ <laughs> ตกใจเนี่ย
อันนี้เวอร์เกินค่ะเวอร์เวอร์
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ จบคลิปหน่อยสิมิกไม่ได้จบคลิปสักคลิปเลย <laughs> แค่พูดแค่นี้ก็ไม่เป็นไม่ได้ต้องพูด
ไม่เป็น
รีบกิน
มาก สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะ
พูดดีๆสิ
กินแล้ว
ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ
ค่ะ
พูดสิ
ก็ค่ะ ไม่เอาไม่กิน
ให้น้องเสียงยอดกินเสียงเดี๋ยวบังคับให้จบคลิป
ไม่จบ
ดูหน้านี่ <laughs> ดูหน้า นี่นะคะเราจะกลับบ้านกันแล้วจะขอตัวจบคลิปบนภูเขานี้เลยนะคะให้บังคับให้น้องเสียงยอดพูด จบคลิปเลย
ว่าไง <laughs> ลืมแล้ว
ขอตัวจบคลิปก่อน นะคะ พูดสิ
ค่ะ อ๋อ ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ
อย่าลื
อย่าลืมติด ไม่ <laughs> ได้ไม่เอา
มเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้อง
ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็เอาสิ ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ
ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เมื่อกี้บังคับให้น้องแสงยอดจบคลิป ก็ได้ประมาณนั้นนะคะ
<laughs>
ก็คือพูดไม่เป็นเลยนะคะนี่
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
แม่นแล้ว
ก็วันนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอให้แตงสุกกว่านี้สุกเยอะๆมาเก็บไปขนไปที่บ้าน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้คือไวมันเยอะมากไม่เห็นลูกมันเลยนะคะ เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวมันสุกมา เดี๋ยวมาอีกทีนึงนะคะ วันนี้แค่มาเก็บถั่วฝักยาวเฉยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กลับบ้านแล้ว